안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการแสดงของเด็กๆเบมอนนะครับ กับการขึ้นโปรโมทชีตบนเวที M Countdown ทางช่อง Mnet นั่นเอง ครั้งนี้เบมอนขึ้น stage ไปแล้วเรียบร้อย และก็มีชื่อเข้าชิงด้วยนะครับ แฟนๆเนี่ยคือแบบรวมพลังโหวตให้กับเบมอนกันสุดๆ และคะแนนโหวตเนี่ยก็คือยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย แต่ว่าน่าเสียดายมากๆที่ครั้งนี้ BABYMONSTER นั้น ถึงแม้จะได้มีชื่อเข้าชิง แต่ก็ยังไม่ได้ถ้วยนะครับ ยังไม่ชนะรายการครั้งนี้ได้เป็นอันดับที่ 2 ไป น่าเสียดายมากๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ครั้งหน้ายังมีโอกาสก็ต้องสู้กันต่อไป และแฟนๆเบมอนเนี่ยก็คือแบบว่าฮึบสู้กันมาก ในเรื่องนี้แม่เกานะครับเขาหลังจากที่ได้ดู stage ไปปุ๊บ จบรายการปุ๊บเนี่ยก็มีคอมเมนต์มานะครับ บอกว่าเสียดายที่เบมอนนั้นไม่ได้ถ้วยรางวัล แต่แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเบมอนเนี่ยถึงพลาดถ้วยรางวัลนี้ไปทั้งที่คะแนนโหวตก็เยอะ และคะแนนก็ดูเหมือนจะห่างกันมากเลยทั้งที่แบบโอ๊ยทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นแล้วนี่ หลายๆคอมเมนต์จากฝั่งเกาหลีนะครับเขามาพูดกันอารมณ์แบบว่าอยากให้เบมอนชนะบ้าง เพราะอยากเห็นเด็กอสูรเนี่ยเขาร้องอังกอร์บนเวทีว่าจะเป็นยังไงอยากเห็นร้องสดแบบอังกอร์มากๆ ซึ่งก็ถือว่ามีหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่แม่เกาเนี่ยเขาเรียกร้องกันมาว่าอยากจะเห็นเบมอนร้องสดในรอบอังกอร์โดยเฉพาะในรายการ M Countdown หลายๆคนคือบอกว่ามีสิทธิ์ลุ้นมากว่าจะได้ถ้วยคือแบบเกาะจอรอเลยว่าแบบชนะแน่ชนะปุ๊บจะได้ฟังเบมอนร้องอังกอร์สดๆ แต่เอ้าไม่ได้ถ้วยไม่ชนะซะงั้นนะครับ ก็มาคอมเมนต์แบบเสียดายอยากร้องอังกอร์อยากฟังอังกอร์เรื่องร้องสดของเบมอนเนี่ยเป็นที่ต้องการของแม่เกาหลีกันมากๆเลยคอมเมนต์เยอะเลยนะครับแล้วก็มีทั้งแบบว่าเสียดายมากโหวตก็โหวตทำให้ทุกทางทำทุกอย่างแล้วเพื่อให้เบมอนชนะ และก็มีที่บอกว่าสัปดาห์หน้าต้องชนะแล้วเพื่อถ้วยแรกของ BABYMONSTER และเพื่อร้องสดอังกอร์ที่อยากฟัง ลูกรักร้องสดแห่งเกาหลีของจริงเลยนะครับ BABYMONSTER นี่ก็เป็นเรื่องราวของแม่เกาที่เรียกร้องอยากฟังร้องสดๆในรอบอังกอร์หวังให้ชนะถ้วยรางวัลบ้างก่อนที่จะจบโปรโมทไป ทุกคนอยากฟังกันหรือเปล่าอยากให้ชนะกันไหมเม้นมานะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ 안녕.